Now you know, no ชีวิตสดใสหลายสิ่งหลายอย่างสีสัน
สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ก็ทักทายกันตามภาษานะครับ เพราะมนุษย์เราก็เป็นสัตว์สังคม รักที่จะพบปะพูดคุยกัน ก็อาจจะมีบางพวกครับที่เขาชอบที่อยู่ตัวคนเดียวมากกว่า ด้วยหลายเหตุผล แต่ก็คงไม่มีใครหรอกนะครับที่จะอยู่ตัวคนเดียวโดยไม่พูด ไม่ติดต่อใคร วิเวก และใช้ชีวิตลำพังในป่าเป็น10 ปี แต่เดี๋ยว มีครับ มีจริงๆ แถมเป็นผู้หญิงด้วย เธออยู่บนเกาะร้าง ไม่มีผู้คนมานานถึง 18 ปี วันนี้จะพาไปชมเรื่องราวของjuana maria กันครับ เธอเป็นหญิงชาวเผ่านิโคโน ซึ่งอาศัยอยู่ที่เกาะซานนิโคลัส นอกแคลิฟอร์เนียตอนใต้ของอเมริกา ห่างจากจุดที่ใกล้ที่สุดบนชายฝั่งแผ่นดินใหญ่ 98 กิโล ซึ่งเผ่านิโคโนของเธอก็ได้อาศัยอยู่บนเกาะนี้มาเป็นเวลากว่า 10,000 ปีแล้วนะครับ ชาวนิโคโนจะค้าขายกับเพื่อนบ้านซึ่งก็คือหมู่เกาะใกล้เคียงกันในละแวกนั้น รวมเรียกว่าหมู่เกาะแชนแนล โดยเดินทางไปเกาะอื่นๆ ด้วยเรือแคนู ก็ถือว่าชีวิตสงบสุขดีครับ ไม่มีสงครามแล้วก็ค้าขายแลกเปลี่ยนกันไปมา แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับในปี 1811 เมื่อความเจริญย่างเข้ามา สิ่งต่างๆก็ตามมารวมทั้งปัญหาด้วย ความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติของซานนิโคลัส ได้ไปเข้าตากลุ่มนักล่านาคพื้นเมือง阿拉斯ก้าที่ทำงานให้กับบริษัทรัสเซียอเมริกัน ที่มองว่าที่แห่งนี้เป็นสวรรค์ของนักล่าหนังสัตว์เลย เพราะเต็มไปด้วยแมวน้ำ โดยเฉพาะนากทะเลอันล้ำค่า จึงร่วมกันโจมตีชนเผ่านิโคโน ข่มเหงผู้หญิงและสังหารหมู่ผู้ชาย ด้วยเหตุผลว่าพวกชาวเกาะไปฆ่าคนของเขาตาย มองไงแล้วเราก็ว่าข้ออ้างครับ หนึ่งคือเขาไม่ได้ทำสงครามกับใครมาไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วอะนอกจากหั่นปลาแล้วจะไปทำอะไรใครได้ สองคือนี่มันเกาะของเขาอะอยู่ดีบุกขึ้นมาเขาก็มีสิทธิ์ปกป้องชีวิตตัวเองและพรรคพวกถูกไหมครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ทุกคนต้องการชิ้นส่วนของนากทะเล แม้ทางการสเปนตัดสินใจที่จะพยายามยืนยันสิทธิ์เหนือเกาะนี้ และจับกุมบอริส ทาซารอฟ หนึ่งในนักล่าชาวรัสเซียมาลงโทษ แต่ก็สายเกินไปครับ ไม่เพียงแค่ประชากรนากทะเลที่ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด แต่มีชาวนิโคโนเพียงไม่กี่คนที่เหลืออยู่เท่านั้นด้วย ในปี 1835 นักบวชฟรานซิสกันกลุ่มหนึ่งจากคณะเผยแผ่ซานตาบาบาร่าได้รู้ว่ามีชาวนิโคโนกลุ่มเล็กๆอยู่ในเกาะแห่งนี้ พวกเขาจึงส่งเรือชื่อเปอร์เอสนาดาที่แปลว่าดีกว่าไม่มีอะไร ไปยังเกาะซานนิโคลัส เพื่อทำในสิ่งที่อาจมองว่าเป็นภารกิจช่วยเหลือที่มีเมตตาหรือการบังคับขับไล่ก็ได้ ในการ เอาชาวเผ่าทั้งหมดออกจากเกาะ โดยอ้างว่าเพื่อความปลอดภัยจากการสังหารหมู่ แต่ใครจะรู้ครับ ผลประโยชน์ทับซ้อนทั้งนั้น กัปตันเรือชาวฮับบาร์ดครับ ไม่มีปัญหามากนักในการโน้มน้าวให้พวกนิโคโนที่เหลือขึ้นเรือ และไปที่ซานตาบาบาร่า แต่กลับมีแม่ลูกคู่หนึ่งหายไป บางคนบอกว่าขณะที่เรือแล่นออกไป พวกนิโคโนพบว่ามีผู้หญิงและอาจจะเป็นลูกอีกคนหนึ่งในกลุ่มหายไปไม่อยู่บนเรือ แต่ด้วยความที่ตอนนั้นนะครับกำลังมีพายุ แล้วก็กัปตันก็ตระหนักถึงอันตรายที่เรืออาจจะถูกทำลายด้วยคลื่นและก้อนหิน จากคำให้การที่เพิ่งค้นพบ จากชาวแคลิฟอร์เนียพื้นเมือง ซึ่งพูดคุยกับหญิงสาวที่ติดบนเกาะคนนั้น แสดงให้เห็นว่าเธอสมัครใจติดอยู่บนเกาะนั้น หลังจากที่ลูกชายของเธอ ปฏิเสธที่จะขึ้นเรือ ลำที่กำลังจะออกเดินทาง ก็อาจเป็นไปได้ครับว่าน้องคงกลัวคนแปลกหน้าครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าคนพวกนี้จะพาไปไหนก็เลยวิ่งหนีไปซ่อนตัวในป่า ส่วนแม่ครับก็ด้วยความรักแล้วก็เป็นห่วงลูกก็เลย อาจจะบอกพวกที่ไปว่าให้ช่วยโกหกให้หน่อยว่าคนครบแล้วออกเรือไปเลย และพวกเขาสองแม่ลูกก็อาศัยอยู่ด้วยกันบนเกาะจนกระทั่งเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ ลูกก็ถูกโจมตีโดยหมาป่าและเสียชีวิตลง เธอครับอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ มีอารยธรรมเท่าที่จะจินตนาการได้บนเกาะที่เต็มไปด้วยเปลือกหอยและถูกปกคลุมด้วยหมอกจากคลื่นที่ไม่มีวันสิ้นสุด เธอสร้างบ้านด้วยกระดูกปลาวาฬ ตกปลา ฆ่าแมวน้ำและเป็ดป่าเป็นอาหาร เย็บหนังเป็ดและขนเป็ดเป็นเสื้อผ้า สร้างเครื่องมือที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น เหยือกน้ำ ตะกร้า เสื้อผ้า ที่พักอาศัย และ ใช้เชือกที่ทำด้วยเอ็น ในยามเหงาก็ร้องเพลง บางทีเธออาจจะมองไปทางแผ่นดินใหญ่ และรอคอยความช่วยเหลืออยู่ก็เป็นได้ ต่อมาครับ ก็ หลายปีผ่านไปครับ ก็มีข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วว่า มีคนคนหนึ่งซึ่งพวกเขาเรียกกันว่า หญิงป่า หญิงหลงทาง หรือเผ่าพันธุ์สุดท้ายของเผ่านาง ได้ใช้ชีวิตตัวคนเดียวบนเกาะซานนิโคลัส คุณพ่อโฮเซ่กอนซาเลสครับ เป็นรูบิโอแห่งคณะเผยแพร่ ซานตาบาบาร่าเสนอเงินให้คนตามหาเธอ ต่อมา จอร์จไนเดเวอร์ นักวางกับดักขนของซานตาบาบาร่า ผู้ซึ่งทำการสำรวจหลายครั้งด้วยตัวเขาเอง ความพยายาม2ครั้งแรกของเขาล้มเหลวในการตามหาเธอ แต่ในความพยายามครั้งที่3 ในฤดูใบไม้ร่วงปีค.ศ. 1853 คาร์ลคิดแมนซึ่งเป็นหนึ่งในคนของนายเดเวอร์ ค้นพบรอยเท้ามนุษย์บนชายหาด และชิ้นส่วนของแมวน้ำซึ่งถูกปล่อยให้แห้ง ตอนที่สุดก็พบเธอครับ อาศัยอยู่ในกระท่อมหยาบๆที่สร้างด้วยกระดูกปลาวาฬบางส่วน เธอสวมกระโปรงที่ทำจากขนนกกาน้ำสีเขียว ดูเหมือนว่าเธอจะปรับตัวให้เข้ากับชีวิตตามลำพัง และเมื่อพบเธอ เธอทำให้คนรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยสับสน เพราะเธอดูอ่อนวัยกว่าอายุจริง และดูดีกว่าที่จะคิดว่าเธออยู่บนเกาะคนเดียวมา 18 ปีแล้ว ในตอนแรกมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร เพราะไม่มีใครสามารถเข้าใจภาษาเธอได้ แม้แต่ชาวอินเดียนแดงที่มาช่วยเหลือทีมกู้ภัย ก็พูดภาษาเธอไม่ได้ครับ แต่ทุกคนคิดว่าเมื่อเธอกลับไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอไปรวมกลุ่มกับคนพื้นเมืองอื่นๆอีกครั้งก็น่าจะสามารถพูดคุยได้เอง เป็นเวลาหลายสัปดาห์ครับ ที่ทีมช่วยเหลือค่อยๆอยู่กับเธอเพื่อให้คุ้นชิน เธอแสดงให้ทุกคนเห็นการใช้ชีวิตบนเกาะซานนิโคลัส ผ่านกิจกรรมประจำวันของเธอ เช่น ร้องเพลง และช่วยพวกเขาล่าสัตว์ พวกทีมช่วยเหลือเรียกเธอว่าดีกว่าไม่มีเลย และชอบการอยู่เป็นเพื่อนเธอ ดูเหมือนเธอก็จะรู้สึกแบบเดียวกันครับ ในที่สุดเธอก็ยอมให้พวกเขาพาเธอกลับไปยังแผ่นดินใหญ่แคลิฟอร์เนีย เมื่อกลับมาถึงซานตาบาบาร่า นักบวชคาทอลิกตั้งชื่อให้เธอว่า juana maria และได้รับอนุญาตให้อยู่กับนายเดเวอร์ แต่ก็ยังไม่มีใครเข้าใจภาษาของเธออยู่ดีครับ ชาวชูมาสซึ่งค้าขายกับนิโคโนก็ไม่เข้าใจภาษาของเธอ และเมื่อมิชชันนารีส่งคนตองวาจากเกาะซานตาคาตาลีนาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากซานนิโคลัส มาก็ไม่สามารถสื่อสารกับเธอได้ แม้กระทั่งทุกวันนี้ครับ นักภาษาศาสตร์ยังไม่แน่ใจเลยว่าเธอพูดภาษาอะไร นักวิชาการบางคนถึงกับอ้างว่าเธอไม่ใช่นิโคโนด้วยซ้ำ การใช้ชีวิตใหม่อยู่ท่ามกลางสิ่งใหม่ๆ และไม่มีภาษาที่ใครๆรู้จัก จะต้องสร้างความสับสนและบอบช้ำทางจิตใจอย่างเลวร้ายที่สุดแน่ๆ แต่มีรายงานว่าเธอก้าวย่างไปด้วยความกระตือรือร้น ผู้สังเกตการสังเกตเห็นว่าเธอพอใจกับสิ่งต่างๆ เช่น ม้า อาหาร และเสื้อผ้าของยุโรป บันทึกประจำวันรายงานว่าเธอชอบหอย กาแฟ และสุราทุกชนิดมาก อันนี้พอเข้าใจครับ คงเปรี้ยวปาก ไม่ดื่มมา 20 ปีก็น่าจะ enjoy น่าดู หลังจากอยู่คนเดียวมานาน เธอก็กลายเป็นลูกของธรรมชาติโดยสิ้นเชิง ไม่ปฏิบัติตามธรรมเนียมใดๆ จะร้องเพลงทุกครั้งที่รู้สึกแบบนั้น เพราะว่าเธอมีจิตวิญญาณที่มีความสุข เหมือนเด็กน้อยที่ไร้เดียงสา เธออายุเกือบ 50 แต่ยังแข็งแรง กระตือรือร้น และยิ้มแย้มอยู่เสมอ เธอดึงดูดชาวเมืองซันตาบาบาร่าผู้อยากรู้อยากเห็น ผู้สังเกตการณ์ได้ขอให้เธอแสดงเพลงพื้นเมืองที่เข้าใจยากของเธอ ต่อหน้าผู้ชมคนอื่นๆ และเห็นได้ชัดว่า juana maria สนุกกับการมาเยี่ยมเยือนของชาวเมืองซันตาบาบาร่าที่อยากเห็นเธอร้องเพลงและเต้นรำ หนึ่งในเพลงที่ juana maria ชอบร้องนั้น เรียกว่าเพลงโทคิโทคิไม่ติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ เนื้อร้องของเพลงก็มีดังนี้ครับ ก็ไม่ยาวมากครับ ร้องได้แค่นี้ วนไปวนมาเรื่อย ดูเหมือนมันจะเป็นชีวิตใหม่ที่งดงาม เธอชอบที่นี่ และผู้คนก็ชอบเธอ แต่เพียง7สัปดาห์หลังจากมาถึงซานตาบาบาร่า เธอก็เสียชีวิตด้วยโรคบิด เธอไม่ได้ทิ้งเรื่องราวใดๆเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เธออยู่บนเกาะ หรือบันทึกความคิดของเธอเกี่ยวกับลูกที่เสียชีวิต ครอบครัวที่หายไป และผู้ช่วยเหลือที่แปลกประหลาดของเธอไว้เลย หากเธอพบใครสักคนที่เข้าใจเธอ บางทีเรื่องราวของเธออาจจะมีอีกหลายอย่างที่นำมาสอนได้ ตะกร้าน้ำ เสื้อผ้า และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆของ juana maria รวมถึงเข็มกระดูกที่นำกลับมาจากเกาะ เป็นส่วนหนึ่งของคอลเลกชันของ สถาบันแคลิฟอร์เนีย Academy of Science แต่ก็น่าเสียดายที่ถูกทำลายด้วยแผ่นดินไหวและไฟไหม้ที่ซานฟรานซิสโกในปี 1906 ปัจจุบันยังคงมีรูปปั้น juana maria ในซานตาบาบาร่า แคลิฟอร์เนีย ที่สี่แยกถนนสเตทและถนนวิกตอเรีย เพื่อระลึกถึง Lone Woman of San Nicolas Island หรือ สตรีผู้อาศัยคนเดียวบนเกาะนิโคลัสไอแลนด์ If you don't know, now you know.